สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเก็บผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวอันนี้ก็ปลูกในกระบะยางรถยนต์นะคะ ทุกคนนี่นะคะกำลังโตเลยค่ะ เดี๋ยวจะเด็ดให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ตอนนั้นก็หว่านเมล็ดไปค่ะ แล้วก็เอาต้นกล้ามาปลูกในนี้นะคะ นี่นะคะเราก็ได้ต้นผักกาดขาวค่ะ วันนี้จะเก็บผักกาดขาวไปกินที่บ้านนะคะ เราจะมาเก็บใส่กระมังใบนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตรงนี้จะต้องปลูกผักอย่างอื่นค่ะ เพราะว่าพอดีว่าจะหว่านเมล็ดพันธุ์อย่างอื่นไปนะคะ วันนี้เราเลยจะทำให้กระบะยางรถยนต์มันว่างขึ้นค่ะ นี่นะคะ ต้นกำลังสวยๆเลยค่ะ เป็นผักกาดขาวพันธุ์เบาธรรมดานะคะ เมล็ดจะเยอะดีนะคะ ก็เลยซื้อมาปลูกค่ะ เพราะว่าเราปลูกไว้กินเองก็พอกินในครัวเรือนอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนกำลังโตเลยนะคะผักกาดขาวของเรานะคะ ช่วงนี้ก็ปลูกง่ายค่ะ เพราะว่าอากาศเย็นค่ะ เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็ไม่ได้รดน้ำมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะเพื่อนๆก็โตดีนะคะ ขนาดเรายังไม่ได้รดน้ำนะคะ หนอนก็มีกินไปบ้างค่ะทุกคน แต่การปลูกผักอินทรีย์ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ปลูกไว้กินในครัวเรือนเราก็ปลอดสารพิษดีค่ะ นี่นะคะลองดูนะคะ ก็จะมีหนอนเกาะกินไปบ้างนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราล้างน้ำก็สะอาดกินได้แล้วค่ะ ใบล่างๆนี้เราก็เด็ดทิ้งไปนะคะ เพราะว่าใบจะเหลืองๆเหมือนเขาจะผลัดใบแล้วก็โตขึ้นอีกค่ะ นี่นะคะ ใบเหลืองๆแบบนี้นะคะ ก็เอาทิ้งไปได้เลย นอกจากปลูกไว้ในกระบะยางรถยนต์นะคะ เราสามารถปลูกไว้ในลังโฟมก็ได้นะคะเพื่อนๆลังโฟมก็ปลูกได้วัสดุอย่างอื่นที่เหลือใช้ในครัวเรือนภาชนะต่างๆ ก็ปลูกผักกาดขาวได้ค่ะ นี่วันนี้ก็ปลูกในยางรถยนต์นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็แค่ผสมดินธรรมดาค่ะ มีปุ๋ยคอกกับดินสองอย่างนะคะคลุกเคล้าก็ให้เข้ากันเราก็ปลูกได้แล้วค่ะ เพราะว่าผักกินใบนี้ถ้าเราใส่มูลขี้ควายขี้วัวจะงามค่ะทุกคน เพราะว่าขี้ควายขี้วัวจะบำรุงพวกใบนะคะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วค่ะ เราได้ผักกาดขาวเต็มกระมังเลยนะคะ แต่เดี๋ยวไปทำอาหารก็ยุบลงซะหน่อยหนึ่งค่ะทุกคนก็จะเก็บไปเยอะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครกินไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ คือผักกาดขาวที่เราปลูกเองค่ะ ทุกคนสามารถปลูกไว้ได้เลยนะคะ ในกระถางในภาชนะต่างๆ ก็สามารถปลูกไว้ได้เลยนะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ก็เป็นเดือนมกราคมก็ยังปลูกทันค่ะ เพราะว่าผักกาดขาวนี่การเจริญเติบโต 25 วันนี่เราก็สามารถเก็บมากินได้แล้วนะคะพยายามหว่านห่างๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเราหว่านถี่เราก็สามารถเก็บต้นอ่อนเล็กประมาณนี้เอาไปกินก่อนก็ได้ค่ะทยอยเก็บไปแล้วต้นที่เหลือเขาจะโตขึ้นเป็นต้นใหญ่เองค่ะ โดยที่เราไม่ต้องแยกปลูกก็ได้นะคะ หรือถ้าใครขยันจะแยกปลูกนะคะ เพื่อนๆก็แยกปลูกได้ค่ะ ก็จะโตเร็วแล้วก็ต้นใหญ่นะคะ นี่นะคะ แบบนี้เป็นสายพันธุ์ที่เมล็ดจะเยอะค่ะ <coughs> เมล็ดนี่ก็จะมี เยอะมากค่ะสำหรับสายพันธุ์เบาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สายพันธุ์แบบนี้เมล็ดเยอะค่ะ ก็เลยเลือกที่จะนำมาปลูกค่ะทุกคน นี่นะคะ คลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้พามาเก็บผักกาดขาวไปทำอาหารกันค่ะ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้พอกินแล้วค่ะ เดี๋ยวจะหิ้วไปบ้านแล้วค่ะทุกคน